ปัญหาวันนี้อยู่ดีๆก๊อกน้ำที่คุณใช้อยู่ก็ไหลไม่ปกติ ทั้งๆที่น้ำประปาก็ไหล เครื่องปั๊มน้ำก็ทำงานปกติ อ้าว สาเหตุเกิดจากอะไร วันนี้เมนเทอร์นัสโกมือโปรเรื่องสุขภัณฑ์มีวิธีมาช่วยคุณค่ะ
สาเหตุที่ก๊อกน้ำเริ่มไหลไม่แรง อาจเกิดจากการมีฝุ่น หรือสิ่งสกปรกที่มากับน้ำสะสมอยู่ด้านใน คุณจึงต้องถอดปากก๊อกออกมาล้างทำความสะอาด ซึ่งทำตามขั้นตอนได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ปิดวาล์วน้ำก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สอง ใช้ผ้านุ่มๆ รองบริเวณฐานปากก๊อก จากนั้นใช้ประแจไข เมื่อใช้มือหมุนออกมาจะพบคราบสกปรกและเศษฝุ่น ขั้นตอนที่สาม ใช้น้ำล้างทำความสะอาด หรือใช้แปรงขนนุ่มขัดออกเบาๆ เมื่อสะอาดดีแล้วก็ประกอบกลับเข้าดังเดิมค่ะ นอกจากนี้ควรดูแลรักษาก๊อกน้ำให้เงางามเหมือนใหม่ ควรเช็ดคราบน้ำทุกครั้งหลังการใช้งาน โดยใช้ผ้าแห้งที่มีผิวนุ่ม และไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารกัดกร่อนรุนแรง เช็ดทำความสะอาด เพราะอาจจะทำให้ผิวของก๊อกน้ำของคุณเสียหาย และหมั่นล้างคราบฝุ่นตะกอนที่อยู่ในก๊อกน้ำบ่อยๆนะคะ อย่างน้อยทุกๆหกเดือน เพื่อเป็นการป้องกันการอุดตันค่ะ
และนี่คือ สาม ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาก๊อกน้ำอุดตันจนไหลไม่แรง พร้อมคำแนะนำในการดูแลรักษา ทำเป็นประจำค่ะ ไม่กี่ขั้นตอน เพียงเท่านี้ก๊อกน้ำของคุณก็จะอยู่ในสภาพที่ดีสวยงามพร้อมใช้ตลอดไปนะคะ ตรงไหนทำไม่ทันสามารถกดหยุดและแคปหน้าจอไปทำตามกันได้เลยค่ะ ไฮนัสโกคือตัวเลือกมือโปรของคุณ พบปัญหาเกี่ยวกับสุขภัณฑ์หรือต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม เรียกหาเมนเทอร์นัสโกได้เสมอที่ช่องทางต่างๆตามนี้นะคะ